สวัสดีครับ เอฟ ซี มีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีมีด full tang หรือว่ามีดด้ามประกบนะครับ เหล็กแหนบอ่ามาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ เป็นทรงมีดอีเน็บสวยงามมากๆครับ มีดเหน็บชุดนี้สวยจริงๆครับ ด้ามประกบไม้พยุงสวยๆเลยนะครับ ยังราคาเดิมนะครับ ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ทุกเล่มเลยนะครับ สอง สี่ หก แปด จริงๆชุดนี้มีอยู่สิบนะครับ แต่ว่าเอามาวางเรียงได้แค่แปดเล่มนะครับ ราคาเท่ากันทุกเล่ม เล่มละ แปดร้อยห้าสิบ บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ไม่มีซองใส่มีดนะครับ ไม่มีซองใส่มีดนะครับ ราคานี้ถูกมาก ถ้าซองใส่มีดนะอยู่ประมาณที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเป็นซองไข่เด็กนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันแพง ซองใส่มีดมันแพงไม่ต้องซื้อนะครับ ซื้อแต่ตัวมีดไปแล้วไปหาซองใส่เองนะครับ ถูกที่อื่นถูกกว่าที่ผมนะครับ ซองใส่มีดนะครับ อ่ะ มาดูรายละเอียดคร่าวๆนะครับ ทั้งหมดขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบเป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันครับ เล่มที่หนึ่งเล่มนี้จะยาวกว่าเพื่อน เล่มที่หนึ่งยาว สิบจุดหก นิ้ว กว้าง สองจุดห้า นิ้ว สันหนา หก มิลครับ เป็นงานทิ้งผิวไฟ ด้ามไม้พยุง สวยนะครับ ถูกที่สุดนะครับ ถูกที่สุดแล้วนะครับ ที่ช่อง YouTube อื่นๆนี่ราคาแพงกว่านี้นะครับ ของเราถูกที่สุดแล้วนะครับ ต่อไปครับเล่มที่สอง ใบมีดยาว สิบจุดสาม นิ้ว ใบกว้าง สองจุดห้า นิ้ว สันหนา หก มิลครับ ด้ามไม้พยุง นับวันยิ่งหายากแล้วนะครับ ต่อไปครับเล่มที่สาม ใบมีดยาว สิบจุดสาม นิ้ว ใบกว้าง สองจุดห้า นิ้ว สันหนา หก มิล ทุกเล่มสันจะหนา หก มิลนะครับ ด้ามไม้พยุงครับ สวยทุกเล่มนะครับ เล่มที่สี่เล่มนี้จะสั้นที่สุดนะครับ เล่มนี้สั้นที่สุด แต่ส่วนตัวผมชอบรุ่นนี้เลยนะ ส่วนตัวชอบรุ่นนี้ ใบมีดอยู่ที่ เก้าจุดเก้า นิ้วครับ เก้าจุดเก้า นิ้ว ใบกว้าง สองจุดสี่ ครับ สวยมาก ด้าม ต่อไปครับเล่มที่ห้า ใบมีดยาว สิบจุดสาม นิ้ว กว้าง สองจุดห้า สันหนา หก มิล ด้ามจับ ต่อไปครับเล่มที่หก ใบมีดยาว สิบจุดห้า นิ้ว กว้าง สองจุดห้า นิ้ว สันหนา หก มิลครับ ด้ามจับ ต่อไปครับเล่มที่เจ็ด ใบมีดยาว สิบจุดสี่ นิ้ว ใบกว้าง สองจุดห้า นิ้ว สันหนา หก มิลครับ ด้ามจับ ต่อไปครับเล่มสุดท้ายเล่มที่แปดครับ ใบมีดยาว สิบจุดสาม นิ้ว กว้าง สองจุดห้า นิ้ว สันหนา หก มิลครับ ด้ามจับ สวยงามมากครับ ทุกเล่มราคาเท่ากันนะครับ แปดร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ ชอบเล่มไหนทักทายมาได้ครับ สวัสดีครับ